นี่มัจฉาเจ้าอ่ะต้องพูดภาษามนุษย์ให้มากขึ้นนะ เจ้าต้องลอกเลียนแบบภาษาของข้าให้มากขึ้นเจ้าจะมาพูดภาษานางเงือกไม่ได้
โอเคพี่
เพราะว่าข้าน่ะพูดภาษา เมืองนี้ไม่ค่อยจะเป็นน่ะ
ข้าพูดเป็นนะแต่ว่าข้าจะทำเพื่อ
เจ้าต้องทำให้แนบเนียนที่สุดโอเคไหม
ฉันจะทำเพื่อการแสดงโอเคพี่มา เอ้ย
เอ๊ะ
โอเค
มีคนมา
โอเค เออมัจฉามาแล้วตามข้าพี่มา
ได้ค่ะท่านพี่ ได้ไหมคะอืม
เราทำตัวเนียนไหมอะพี่
เขาว่าเนียนอยู่นะ
ท่านพี่
เอ๊ะ เออข้าลืมข้าลืม
เกือบไปแล้วพี่เกือบให้คนสงสัยแต่ตัวของท่านพี่สามารถนั่งบัลลังก์ของตัวท่านพี่เองได้นะเพราะว่า ตัวท่านพี่คือพระธิดา
อ๋อไม่มีคนมาเห็น
ใช่
แล้วเจ้านั่งบัลลังก์ของเจ้าได้ไหมเจ้าลองนั่งดูสิ
ข้านั่งไม่ได้ก็อยู่ในร่างท่านพี่ ไปตกน้ำ
เนี่ย
โอ้ย สวยเลย
ทำไมอ่ะ
ข้าตกน้ำนะสิ
เจ้าทำไมใช่
เนี่ยข้านั่งไม่ได้เนี่ยนั่งแล้วก็มันก็จะกระเด็น
เอ๊ะข้าต้องไปตรวจปะการังแล้วนี่
ใช่
ข้าลืม
ข้ารู้ทุกอย่างแล้ว
เนี่ย สวัสดีเพคะองค์หญิงพธิดา เออสวัสดีจ้า
สวัสดีเพคะองค์หญิงมีนา สวัสดีจ้า เอ๊ะ สวัสดีจ้า
<laughs> รีบตามข้ามาเถอะ
เอ๊ะ ท่านพี่ นี่มันก็ช้านานแล้วนะเมื่อไหร่จะ
ไม่รู้
ช้าลืมไปว่าค่ะพลังแห่งแสงจันทราสามารถทำให้เรา กลับเป็นร่างเดิมได้
แล้วเราต้องทำยังไง
ค่ะเราต้องรอจันทราโผล่ขึ้นในยามราตรีอีกครั้งหนึ่ง เมื่อเราจะยามราตรีนะ เดี๋ยวข้ามานะ ท่านพี่
มิ้นหยุดอัดเลยปะ
ได้ทำไม นี่ก็ค่ะจะยามราตรีแล้วนะท่านพี่ ท่านพี่หายอ๋อนี่ไงท่านพี่หาย ท่านพี่อยู่นี่เองท่านพี่ นี่มันจะยามราตรี
แล้วเราต้องไปแข่งจันตอนไหนเนี่ย
ตรงนี้ก็ได้มั้งท่านพี่ ไม่อยากให้ใครรู้ล่ะ
แล้วถ้าเราได้รับแสงจันทร์แล้วเราจะกลับคืนสู่ร่างเดิมใช่ไหม
ข้าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่พลังแห่งแสงจันทร์ไม่ทำให้เราผิดหวังนี่ แสงจันทร์กำลัง
เราจะเริ่มแล้ว เราจะใกล้จะกลับร่างกันแล้ว
ท่านชอบร่างข้าไหม
ข้าก็ชอบนะแต่ว่าข้าชอบ
นี่พวกข้าสลับร่างกันหรือ
เรารีบไปที่อื่นกันไหม
แค่ก็ว่ากันแหละ ไม่ ท่านไม่ได้แสงจันทรา ข้าต้องการความช่วยเหลือจากท่าน ข้าขอกลับเป็นร่างเดิมได้หรือไม่ ท่านไม่ได้แสงจันทรา ข้าขอร้อง นี่พวกท่าน ข้าขอร้อง
ข้าขอกลับร่างเดิม
ท่านพี่ได้ป่ะพี่
ข้าก็สำคัญอยู่ร่างของข้าแล้ว
ท่านพี่ดูที่ฉันจริงด้วย ข้าจำหางสีชมพูของข้าได้ แต่ว่าหน้าข้าเปลี่ยนไป
แต่ทำไมขาข้าเป็นสีนี้ล่ะ
ท่านพี่ดูหน้าข้า มัน
ทำไมหน้าเจ้าถึงเป็นเช่นนั้น
ทำไมหน้าข้าถึงสวยขึ้นเช่นนี้ แต่ว่าสีคอกับตัวไม่เหมือนกันเลยอะ ท่านพี่ ทำไมหน้าข้าถึงสวยแบบนี้ล่ะ
ทำไมสี หัวเจ้าตัวเจ้าไม่เหมือนกันล่ะ
ข้าก็ไม่รู้ หน้าข้ามืดยิ่งนัก นี่มันอะไรกัน
หน้าเจ้าพอตอนเช้าสวยขึ้นเยอะเลย
จริงด้วย หน้าข้ามีไฟด้วย ข้าไปสำรวจ ข้าไปตรวจปะการังก่อนนะ ก็เริ่มดีขึ้นแล้วเนี่ย
ข้าคงต้องใช้พลังทำให้เมืองนี้ปลอดภัย ชึง
โอเคพี่